สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้มีที่ดินแปลงย่อมๆนำเสนออีกหนึ่งแปลงนะครับ1ไร่ติดถนนสุวินทวงศ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี่ด้านหลังผมนี่เลยเดี๋ยวไปรับชมบรรยากาศแวดล้อมกันนะครับ อยู่ติดถนนสุวินทวงศ์เลยนะแปลงนี้สวยมากๆนะครับฝั่งนี้มาจากทางตัวเมืองฉะเชิงเทรานะครับจากตัวเมืองฉะเชิงเทรามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ10 กิโลนะครับถนนเส้นนี้ก็6ช่องจราจรนะครับ6ช่องจราจรอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับฝั่งมุ่งหน้าจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับอยู่ก่อนถึงแยกสตาร์ไลท์ประมาณ2กิโลนะครับหน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณ35เมตรแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในประมาณ47เมตรนะครับ35 คูณ 47ติดถนน2ด้านนะครับด้านหน้าติดถนนสุวินทวงศ์ด้านข้างติดถนนซอยนะครับซอย นครเนื่องเขตซอย8นะครับนครเนื่องเขตซอย8นี่สวยๆเลยนะครับฝั่งถนนฝั่งนี้จะฝั่งหันหน้าทิศใต้นะครับแล้วก็ด้านหลังมีบ้านทรงไทยสวยๆนะครับบ้านทรงไทยสวยๆฝั่งด้านนี้มุ่งหน้า เขตมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับไปตลาดมีนประมาณ35กิโลนะครับก็ถ้ามาจากตลาดมีนเนี่ยเลยปั๊มปตทมานิดนึงเลยปั๊มปตทก็จะเป็นวัดคริสต์นะครับวัดเซนล็อกเลยวัดเซนล็อกมาประมาณ1กิโลนะครับก็จะมาเจอที่ดินสวยๆแปลงนี้นะครับถมแล้วทั้งแปลงนะครับทำทางเข้าออกไว้เรียบร้อยถมสูงกว่าถนนประมาณ1เมตรนะครับประมาณ1เมตรเดี๋ยวเราเดินข้ามไปดูบรรยากาศภายในแปลงกันอีกนิดนึงนะครับตามผมไปได้เลยครับ เดินข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับฝั่งนี้จะมุ่งหน้า สู่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเลยไปนิดนึงก็จะเป็นสามแยกไฟแดงสตาร์ไลท์นะครับประมาณ2กิโลไปตัวเมืองฉะเชิงเทราประมาณ10กิโลนะครับแปลงนี้เลยนะแปลงนี้เลยก็เป็นแปลงมุมนะครับติดถนน2ด้านนะครับด้านหน้าเนี่ยติดถนนหลักถนนสุวินทวงศ์ด้านข้างติดถนนซอยนะครับนี่ติดถนน2ด้านฝั่งนี้47เมตรถมแล้วนะครับถมสูงกว่าถนนเนี่ยประมาณ1เมตรนะครับนี่อยู่ที่ซอยนี้นะครับนครเนื่องเขตซอย8กว้างไปถึงนู่นเลยเสาไฟต้นโน้นนะครับประมาณ35เมตรด้านหน้าเนี่ย35เมตรนะครับทำทางเข้าทางออกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อันนี้ทางเข้าอันนู้นทางออกฝังท่อระบายน้ำเรียบร้อยนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับสุดแนวเขตก็เสาไฟต้นนั้นเลยประมาณ35เมตรนะ ถมแล้วทั้งแปลงแบบนี้สวยๆเลยนะครับด้านหลังก็เป็นบ้านทรงไทยสวยๆนะครับฝั่งด้านข้างอันนี้ร้านรับซื้อของเก่านะครับร้านรับซื้อของเก่าเดี๋ยวเดินเข้าไปดูภายในแปลงกันหน่อย ผมด้วย ลูกรังนะครับบดอัดอย่างดีนะครับแน่นปึกนะครับผมนานแล้วก็ถ้าจะสร้างอาคารก็ สร้างได้เลยนะครับสร้างได้เลยนี่ ลงลูกรังบดอัด โรยหินคลุกไว้แบบนี้นะครับ นี่ท่านใดดูคลิปนี้แล้วชอบที่ดินแปลงนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 นะครับ @home ที่แปลว่าบ้านแล้วก็เลข4นะครับ สวยๆเลยจะทำเป็นจุดชาร์จรถจุดเช็คอินนะครับหรือจะทำเป็นโชว์รูมอะไรได้หมดเลยนะครับติดถนนหลักแบบนี้นะครับทำเลค้าขายยอดเยี่ยมนะครับฝั่งด้านหน้า ฝั่งด้านหน้าฝั่งนี้นะครับที่ติดถนนสุวินทวงศ์เนี่ยหันหน้าทิศใต้นะครับหันหน้าทิศใต้ อยู่ตรงข้ามกับบริษัทนี้เลยบริษัททอล์กนะครับบริษัทนี้ผลิตหม้อน้ำรถยนต์นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่มาจากทางมีนบุรีมาจากตลาดมีนบุรีก็ประมาณ30กว่าโลนะประมาณ35โล ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับ1ไร่2ไร่แถวอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราอยากได้แบบทำเลค้าขายติดถนนหลักถนนสุวินทวงศ์นะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับใกล้ๆกับแยกสตาร์ไลท์นะครับฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่สวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย